จ้าขั้นตอนแรกเอ๋จะหั่นกล้วยจ้ะพี่น้องจ๋าเอากล้วยมาฝานเปลือกออกจ้ะพี่น้องจ๋าฝานเปลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ใช้มีดอันเอิ้นมีดหยังเอิ้นมีดสองคมพี่น้องหั่นบางๆจ้ะหั่นกล้วยอันดิบอะจ้ะบางบางเป็นชิ้นบางๆไอ้เอ๋จะแช่น้ำอันนี้จะเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือเด้อจ้ะแช่น้ำเกลือจ้ะเราก็หั่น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 ไปเรื่อยๆเลยจ้ากล้วยหลายคักจ้ะพี่น้องจ๋าค่อยๆหั่นเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่อยๆเฮ็ดจ้ะคิดอยากกล้วยฉาบกล้วยทอดพี่น้องจ๋าไอ้ว่าสิซื้อกินล่ะโอ๊ยเฮ็ดเองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะทอดกินหลายหลายเลยจ้ะอยากกินยามใดเราก็เอามากินจะนำกล้วยที่หั่นเสร็จแล้วที่แช่น้ำผสมเกลือเด้อจ้ะเอ๋ก็จะมาใส่ถาดเพื่อตากแดดเพื่อให้กล้วยแห้งจ้ะน้ำมันลงไปหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าร้อนแล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยจ้ะเอ๋จะค่อยๆเคี่ยค่อยๆคนเด้อจ้ะบ่ให้กล้วยมันติดกันย้านกล้วยติดกันจ้ะแล้วก็คนเคี่ยๆไปเรื่อยๆเลยจ้ะแดดก็ร้อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศดีคักจ้ะบรรยากาศธรรมชาติฟังเสียงไก่ไปนำจ้ะเหลืองสวยงามแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็คีบใส่กระชอนพี่น้องจ๋าคีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะเทใส่ถาดจ้าคีบใส่ล็อตที่สองเลยจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ไปเรื่อยๆจ้าน้ำมันเดือดคักเลยจ้ะปะตาที่นี่ใส่ไปเรื่อยๆเลยจ้ะเพิ่มปริมาณไปอีกจ้ะเพื่อให้มันเสร็จง่ายๆจ้าคนไปเรื่อยๆเลยจ้ะเรียบร้อยตักใส่กระชอนอีกรอบเลยจ้าน้ำมันกระเด็นพี่น้องสะเด็นใส่ขาร้อนร้อนเต็มกระชอนเลยจ้ะ
ขออภัยผู้ไม่สุภาพนะคะน้ำมันกระเด็นอย่างแรง
เทลงถาดจ้ะ สีสันสวยงาม อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ล็อตที่สามจ้ะ คนไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ นี่คือล็อตสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ เราก็คลีบไปเรื่อยๆใส่ในกระชอนเลยจ้ะ แบบล้นกระชอนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือเอ๋จะเอาใส่ถุงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ยางมัด คือใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราอยากกินตอนใดเราก็ ไอ้ เอายางออกจากถุงนั้นแล้วก็มากินมากินจั่งซี้จ้ะ เบิ่งเอ๋ใส่พี่น้องจ๋า แล้วก็มัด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  แบบว่าเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยอยากกินยามใดเอ๋ก็แกะกินจ้ะ กินบ่เบิดก็มัดหนังยางไว้คือเก่าจ้ะ ใส่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินก็ดีเด้อจ้ะ เฮ็ดขายก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เราก็ไปเฮ็ดขายถุงละเท่าใดเราก็ว่าไปเนาะ หรือเราเฮ็ดกินเราสามารถเก็บไว้กินนานได้จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือเอ๋จะบ่มักใส่เกลือใส่น้ำตาล คือเอ๋มักทอดแบบว่าเพียวเพียวจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ถ้าไผมักใส่น้ำตาลก็ใส่ไปได้ ใส่เนยก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันเด้อว่าเอ๋จะใส่ถุงได้จักถุงจ้ะ